สวัสดีครับผมอยู่กับผม Lukus Matin นะผมวันนี้เราอยู่ที่ Future Tree นะต้นไม้แห่งโชคลาภอันมั่นคงของค่าย PG นะผม ไปดูตารางการจ่ายกันก่อนนะผมประมาณนี้เลย นี่ผมจะมาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆดูนะผม ซื้อ2ไม้ครับผม ซื้อ2ไม้พอเพื่อนมีตังค์แค่นี้นะตังค์มาไม่เยอะนะขออนุญาตซื้อ2ไม้นะผมเริ่มที่ไม้แรกนะ3ตัวหมุนฟรีครับผมไปกันบ้าง ยังมาอยู่ ขอไปเต็มๆด้วย ขอไปเต็มๆนะ ไปกันต่อ ไม่เรายังไม่ได้ซอง อ่างปงอ่างเปาเลยนะ ซองอ่างปงอ่างเปาได้ไหม โอ้โหไม่ได้นะ โอ้โหหน่อยสุดๆนะผมโอ้โหเป็นไปได้นะเจ็บจึง ผมขอหาเองนะไม่ว่ากัน ถ้าไม้หนึ่งไม่ได้ไม้สองอาจจะได้นะหรือเปล่า มันอาจจะได้หรือเปล่านะ โหข้างนอกยังได้เพียงกว่านะสำหรับเกมต้นไม้ ดูดิดูดิดูดิเพื่อนดูดิดูดิดูดิ เกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งนะผมรู้สึกว่าภาพสวยนะผมภาพสวยมากเลยทุกตัวสวยไปหมดเลยนะ รอยต้นไม้ข้างหลังมันก็ดิ้นได้ยังไงก็ไม่รู้นะ เจ๋งนะผม เอาอนุญาตเพิ่มเบ็ดนะ ขอกดก่อนเดี๋ยวมันรู้ว่าผมจะซื้อเดี๋ยวมันรู้เดี๋ยวมันรู้นะ กดไปก่อนกดไปก่อนกดไปก่อน กดไปก่อนนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปครับผม 1 2 3 4มาครับผมโดย อย่าพึ่งนะ ฮะ เอาจริงเหรอเพื่อนโอ้โหเหลือจะเชื่อ แสดงว่ามันไม่ให้เรานะ ไม่เป็นไรนะผมกดข้างหน้าได้นะ ว่าผมมาซื้อให้เพื่อนดูแล้วนะ ถือว่าผมมาซื้อให้เพื่อนดูแล้วนะเรากดข้างหน้าเต้นก็ได้นะผม ไม่มันอาจจะให้อะไรก็ได้นะเราหากดหานะเพื่อนเนาะเผื่อมันให้เราละกันนะคะผม นี่ก็กดหา ถ้าพี่เขาจะใจดีพี่เขาอาจจะไม่ชอบให้เราซื้อนะพี่เขาอาจจะชอบให้เราแบบว่า กดหาเองนะประมาณนั้น อาจจะให้ชอบกดหาเอง ต้นไม้แห่งโชคลาภไม่เห็นจะมีโชคมีลาภเลยนะเพื่อนนะ ดูสิดูสิดูสิมันมาสองอะ เอา สุดท้ายแล้วกันนะผมหนึ่งสองสามสุดท้ายแถมแถมแถมอันนี้เป็นแถมนะไม้แถม ไปเพื่อน ไม้แถมมันเพื่อนรักกัน ไม้แถม อะไรวะ เฮ้ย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  เฮ้ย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 เหมือนดอกนี้จะได้นะเพื่อนนะ ไปต่อ น่าจะได้คืนมาแล้ววะ ใช่ปะใช่ปะใช่ปะน่าจะได้คืนมาแล้วใช่ปะเพื่อนเอาอีกอันนึงอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมดอย่าเพิ่งหมด รุ้นหน่อยเอายังได้ต่อเพื่อนดูดิมันมาแล้วมันมาแล้ว เอ้ยตอนนี้คูณเท่าไหร่แล้วน่าจะคูณหลายเท่าแล้วนะเพื่อนนะ เออ มันไหลเป็นน้ำเลย อีกทีอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งหยุดโอ้โห หน่อยว่ะหยุดแล้วอ่ะเอาอีกอันนึง ในทีนึงอย่าเพิ่งหยุดนะมาต่อหน่อย ไม่ หยุดแล้วนะเพื่อนมันหยุดแล้ว เอาดูกันเราคูณเท่าไหร่นะผมมา คูณ160คูณ3เมื่อเราได้คืนมา 4,920นะผมโอ้โหเกือบตาย เมื่อกี้เกือบตายจริงๆอ่ะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนละกันสวัสดีครับ